สองสามีภรรยาขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน ถูกสุนัขวิ่งตัดหน้ารถคว่ำบาดเจ็บทั้งคู่ ศิลันกิลังสีหอบหลักฐานแผ่น VCD ร้องเรียนกกต.ตราดหลังพบมีการโยกย้ายประชาชนที่เกาะช้าง อำเภอคลองใหญ่ประกาศเจตนารมณ์ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดพร้อมเอ็กซเรย์ 90 วันแก้ปัญหาการแพร่ระบาด และสัมภาษณ์พิเศษสุรพงษ์ ภูนรากับทิศทางของตราด FC ในรอบแชมเปี้ยนลีก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจาก
สองสามีภรรยาขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านถูกสุนัขวิ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บทั้งคู่
สำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ที่อำเภอคลองใหญ่เมื่อช่วงเช้าวานนี้ พันตำรวจโทสมชายแจ่มใสสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่จังหวัดตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนสุนัขมีผู้บาดเจ็บจำนวน2รายบริเวณถนนสุขุมวิทเลยทางเข้าโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมประมาณ150 เมตรจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขตอำเภอคลองใหญ่เพื่อช่วยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลคลองใหญ่ ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีบรอนซ์ดำหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าคอควายตราดล้มอยู่ริมถนนตรงป้ายบอกทางสภาพรถด้านหน้าเสียหายเล็กน้อยส่วนผู้บาดเจ็บคือนายไพศาลเจริญสุขอายุ 35 ปีอยู่บ้านเลขที่ 63 หมู่ 3 ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่เป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามแขนขาและใบหน้าส่วนผู้บาดเจ็บอีกรายเป็นภรรยาของนายไพศาลเจริญสุขที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ภรรยาของนายไพศาลบอกว่านายไพศาลและตนเองไปธุระที่อำเภอคลองใหญ่หลังเสร็จธุระนายไพศาลก็ขับรถจักรยานยนต์กลับโดยตนเป็นคนซ้อนท้ายเมื่อรถวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุมีสุนัขวิ่งออกมากระทันหันนายไพศาลได้เบรกรถทันทีทำให้รถครูดถลายไปกว่าเมตรทำให้ตนเองและนายไพศาลได้รับบาดเจ็บดังกล่าวส่วนสุนัขตัวต้นเหตุได้วิ่งหนีหายไปหลังเกิดเหตุ สรัญ จิรังสีหอบเอกสารร้องกกต.ตราดแค่ย้ายผู้มีสิทธิ์ปราศัยโจมตีเสียหายกกต.ตราดรับเรื่องพร้อมสอบทันทีขณะเดียวกันฟ้องศาลตราดคู่แข่งทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดนายสรัญ จิรังสีผู้สมัครนายกเทศบาลตำบลเกาะช้างพร้อมที่ปรึกษาหอบหลักฐานรูปถ่ายและ VCD บันทึกคำปราศัยหาเสียงของนายสัญญาเกิดมณีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศบาลตำบลเกาะช้างเข้าพบพันตำรวจโทธินกรแก้วช้างหัวหน้าฝ่ายสืบสวนสอบสวนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดตราดเพื่อร้องเรียนนายสัญญาเกิดมณีคู่แข่ง โดยพันตำรวจโทธินกรแก้วช้างได้นำนายสรัญ จิรังสีเข้าทำการสอบปากคำทันทีในห้องซึ่งนายสรัญ จิรังสีได้มอบเอกสารและหลักฐานให้เพื่อเป็นหลักฐาน นายสรัญระบุว่าสาเหตุที่ต้องมาร้องเรียนนั้นสืบเนื่องมาจากการเลือกตั้งครั้งนี้มีการโยกย้ายประชาชนมาจากพื้นที่นอกเขตเลือกตั้งจำนวนมากและปรากฏว่ารายชื่อบางส่วนที่ปรากฏในเอกสารร้องเรียนว่าผู้สมัครคู่แข่งได้ร่วมกับบุคคลอื่นย้ายบุคคลเข้ามาในทะเบียนบ้านเขตเทศบาลตำบลเกาะช้างเพื่อให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิเลือกตั้งที่จะมีขึ้นภายใน2ปีนับแต่วันที่ย้ายเข้ามาในทะเบียนบ้านกรณีนี้ข้าพเจ้าได้ยื่นคัดค้านบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งต่อกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลเกาะช้างแล้วแต่ไม่มีการดำเนินการใดๆนอกจากนี้ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2555 เวลา 16 น.ถึง 18 น.ผู้สมัครที่เป็นคู่แข่งได้ขึ้นเวทีปราศัยที่สี่แยกบ้านคลองสนหมู่ 3 ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดได้ปราศัยโดยการใส่ร้ายหรือจูงใจให้เข้าใจผิดแก่ตนเอง ทั้งสองประเด็นเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งครั้งนี้จึงจำเป็นต้องร้องเรียนให้ทางกกต.ได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย นายสรัญกล่าวอีกว่านอกจากการร้องเรียนกกต.ตราดแล้ว ทางทีมงานได้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลจังหวัดตราดถึงการโยกย้ายประชาชนมาใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยรวมทั้งประเด็นในเรื่องการใส่ร้ายป้ายสีตนเองในระหว่างการหาเสียงทั้งนี้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับตนเองและทีมผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วย อำเภอคลองใหญ่เปิดโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนประกาศปฏิบัติการเอ็กซเรย์เชิงรุก 90 วันกวาดล้างยาเสพติดพร้อมทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองใหญ่หมู่ 7 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายประทีปจงสืบธรรมที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นชุดรักษาความปลอดภัยกลุ่มพลังมวลชนร่วม หลังจากที่ผู้เข้าร่วมประกาศเจตนารมณ์ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดป้ายโครงการและมอบชุดตรวจสารเสพติดให้กับเจ้าที่ตำรวจและมอบชุดกีฬาอุปกรณ์กีฬาให้เยาวชนด้วย สำหรับเป้าหมายการแก้ปัญหายาเสพติดในครั้งนี้ ทางอำเภอคลองใหญ่ได้เลือกบ้านสวนมะพร้าวหมู่ 7 ตำบลคลองใหญ่ที่มีปัญหายาเสพติดระบาดเป็นหมู่บ้านเป้าหมายในการขจัดยาเสพติดให้หมดไป โดยมีมาตรการสำคัญเช่น จัดให้มีเจ้าที่ผู้รับผิดชอบประจำหมู่บ้าน 1 คนต่อ 10 หลังคาเรือน ลงพื้นที่ตรวจสอบและบันทึกข้อมูลลงสมุดบันทึกประจำครัวเรือน จัดให้มีเจ้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการโครงการ หมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมง ประกอบด้วย ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ สาธารณสุข พัฒนาชุมชน เพื่อคอยรับแจ้งเหตุให้ความช่วยเหลือ คัดกรองผู้เสพ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการให้ความช่วยเหลือ ระยะเวลาในการดำเนินโครงการรวม 90 วัน นับตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2555 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2556
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ติดตามสัมภาษณ์พิเศษ นายสุรพงษ์กุณรา โค้ชทีมตราด FC กับการบริหารจัดการทีม จากแรกถึงรอบแชมเปี้ยนลีก ความสำเร็จของทีมตราด FC ในวันนี้ แม้จะยังไม่รู้ผลว่าจะขึ้นดิวิชั่น 1 ได้ 100% หรือไม่ หลังทำแต้ม 3 แต้ม จะการันตีว่าตราด FC จะก้าวสู่ดิวิชั่น 1 ได้อย่างแน่นอนแต่สุรพงษ์กุณรา โค้ชทีมตราด FC ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวตราดทีวีและแสงสยามเคเบิลทีวี ถึงความสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งในวันนี้จะนำเสนอตอนที่ 1 ในวันนี้เป็นตอนแรก
เริ่มแรกเลยนะเริ่มแรกเลยก็ ประเด็นสำคัญที่สุดก็ ต้อง ขอบคุณ ท่านนายกวิชิตทรัพย์เจริญเนี่ย เป็นเหมือนกับเป็นผู้ อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเริ่มแรกเลยแล้วก็ ท่านเป็นคนเอ่ยปาก ชวน มาทำ แล้วก็รับปากท่านเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ย ก็กำลังไปช่วยเป็นโค้ชให้จันทบุรีอยู่ จันทบุรีในระดับดิวิชั่นหนึ่ง กำลังหนีตกชั้น ในเลขที่2อยู่แล้วก็ ไปจนกระทั่ง ดิวิชั่นหนึ่งจันทบุรีเนี่ยรอดตกชั้นมาได้ ก็ได้รับ โทรศัพท์ เกี่ยวกับตราดเอฟซี ซึ่ง ความจริงเนี่ยก็ มีหลายๆท่าน ได้พูดคุยไม่ว่าจะเป็นท่านสสธีระสลักเพชรท่านก็ได้ คุยมาล่วงหน้า เริ่มต้นมาล่วงหน้าแล้วเหมือนกันในเบื้องต้นแล้วก็ผอ.ศูนย์ท่องเที่ยวกีฬา คนก่อนตอนนี้ย้ายมาระยองท่านก็ได้พูดคุยอยู่ผมก็ได้ ให้ข้อ เสนอไปหลายๆเรื่องแต่ มันติดปัญหาเยอะแยะ ตอนนี้ ปัญหาสำคัญที่สุดคือ คนที่ จะมาดูแล ทีมจริงๆจะต้องเป็นผู้ที่ มีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลแล้วก็มีพรรคพวกมีบารมีเยอะ ผมก็มองว่า น่าจะเป็นท่านนายกวิเชียรนะเพราะว่า ท่านได้คลุกคลีกับ วงการกีฬาฟุตบอลของจังหวัดตราดมาก่อน หลังจากได้ รับปากพอจบปั๊บก็วางแผนในการหาตัว นักกีฬา ส่วนใหญ่ก็จะเอาเป็น นักบอล ที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นเด็กตราดนะก็เล่นอยู่ จังหวัด จันทบุรีบ้างต่างจังหวัดบ้างเอากลับเบื้องต้นเราตัวหลักๆแล้วก็ ที่ทราบก็จะมี เด็กตราด ที่คัดไว้อยู่แล้วบ้าง แล้วก็เด็กโรงเรียนกีฬาด้วย ก็มาผสมกันเพราะฉะนั้น ในช่วงแรกเนี่ยก็จะ ติดขัดบ้างแล้วก็ รูปแบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เล่นไปอาจจะ ไม่ 100% ไม่สมบูรณ์แบบ 100% แต่เราก็ปรับมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ดีขึ้นแล้วก็ในเลข2เราก็มีตัวมาเสริมเพิ่มขึ้นเพราะนั้น ผลงานต่างๆมันก็ดีขึ้นครับอันนี้เบื้องต้น
สนับสนุนข่าวกีฬาโดย เต็นท์รถยูเทิร์นบริหารงานโดย กิตติทัศน์ชัยอัด นายจิรวัฒน์แสงจันทร์ ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่ายงดเหล้า
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดนำผ้าพระกฐินพระราชทานทอดถวายณพระอารามหลวงวัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองตราด นายพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดได้รับพระราชทานโปรดเกล้าให้นำผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายณพระอารามหลวงวัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดโดยมีนายวิรัต รัตนวิจิตรปลัดจังหวัดตราดตลอดจนข้าราชการพ่อค้าประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธีโดยการจัดพิธีทอดกฐินพระราชทานในครั้งนี้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญบริจาคเงินสมทบพระกฐินพระราชทานทั้งสิ้นกว่า 1.1 ล้านบาท นายพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถกล่าวว่ากฐินพระราชทานคือกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้ากฐินหลวงแก่ผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อนำไปทอดถวายพระอารามหลวงโดยในปีนี้พระองค์ท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บริษัทการบินกรุงเทพจำกัด นำผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2555 มาทอดถวายแด่พระสงฆ์จำนำพรรษาณพระอารามหลวงวัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองตราดแห่งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดจึงนำผ้าพระกฐินพระราชทานมาถวายในครั้งนี้เพื่อให้ข้าราชการพนักงานและลูกจ้างของบริษัทสนามบินกรุงเทพจำกัดตลอดจนประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันทำบุญครั้งยิ่งใหญ่และเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป สภากาชาดไทยพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชารุ่นที่ 7 ในพื้นที่จังหวัดตราด นายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดจังหวัดตราดในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชารุ่นที่ 7/2555 ในพื้นที่จังหวัดตราดโดยมีนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดร่วมกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คนที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน เลขานุการสภากาชาดไทยกล่าวว่าโครงการพัฒนาศักยภาพเหล่ากาชาดในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาสภากาชาดไทยดำเนินการในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชามาแล้วรวม 6 รุ่นในจังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์สระแก้วบุรีรัมย์ศรีสะเกษและจันทบุรีโดยจังหวัดตราดเป็นจังหวัดสุดท้ายในการดำเนินโครงการสำหรับดำเนินโครงการนี้มุ่งเสริมสร้างศักยภาพของสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดและอาสาสมัครในพื้นที่ให้มีความพร้อมในการดูแลตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชารวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำงานระหว่างเหล่ากาชาดจังหวัดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือประชาชนการจัดโครงการในครั้งนี้ได้สภากาชาดไทยได้รับการสนับสนุนดำเนินโครงการจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศโดยใช้เวลาในการดำเนินโครงการรุ่นละ 3 วัน สาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่ประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ประจำเดือน ที่ห้องประชุมสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่นายชำนาญชำปติผู้อำนวยการสาธารณสุขอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการเปิดการประชุมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านโดยมีนางรพินวิจิตรสมบัติผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วงโสมนางอังคณาทองโชติประธานกลุ่มอสม.พร้อมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคลองใหญ่และอสม.จำนวน 150 คนร่วมประชุม นายชำนาญได้แจ้งให้อสม.ทุกคนให้เฝ้าระวังปัญหาโรคไข้เลือดออกที่อาจจะมีหรือระบาดในชุมชนหรือหมู่บ้านที่อสม.รับผิดชอบอยู่เพื่อเป็นการป้องกันและรักษาได้ทันท่วงทีรวมทั้งปัญหายาเสพติดด้วยโดยเน้นย้ำให้สมาชิกอสม.ทุกคนได้เฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิด นายชำนาญยังได้แจ้งให้ทุกคนทราบอีกว่าในวาระครบรอบ 100 ปีอำเภอคลองใหญ่จะได้จัดให้มีการทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคารรวมใจคลองใหญ่ 100 ปีในวันที่ 5 ธันวาคมนี้โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานกรรมการ จึงเชิญชวนทุกคนร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วย ซึ่งจากการประชุมอสม.ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความพร้อมและมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเพื่อต้องการให้ประชาชนในชุมชนของตนเองอยู่ดีมีสุขและห่างไกลจากยาเสพติดและเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ต่างๆได้ทั้งในยามปกติและคับขันซึ่งเชื่อว่าหากเกิดเหตุการณ์ด้านโรคภัยไข้เจ็บก็จะสามารถเข้าดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงนี้ติดตามเกาะติดการเลือกตั้งกับตราดทีวีโดยการสัมภาษณ์นายกิติพงษ์หานผล หลังจากการรับสมัครเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเสม็ด นายกิติพงษ์หานผลปลัดเทศบาลตำบลหนองเสม็ด ผู้อำนวยการการเลือกตั้งได้ให้สัมภาษณ์ถึงการจัดงานประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดคือเกิน70%ซึ่งแผนการรณรงค์ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดมีแนวทางอย่างไรบ้างฟังคำสัมภาษณ์นายกิติพงษ์หานผลดังนี้
สำหรับการประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยทางเทศบาลตำบลหนองเสม็ดได้ระดมทุกวิถีทางนะครับทั้งป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็ทั้งทางสื่อสถานีวิทยุนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวหนองเสม็ดได้รับทราบนะครับในส่วนของหน่วยเลือกตั้งต่างๆซึ่งมีทั้งหมด9หน่วยนะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้เนื่องจากประชาชนหนองเสม็ดเนี่ยมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ได้ประมาณ 6,000 คนนะครับ ในการเลือกตั้งเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์อยู่ 63% นะครับในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาวหนองเสม็ดมาใช้สิทธิ์ให้มากกว่าเดิมนะครับอย่างน้อยๆได้สัก 80% นะครับก็ ขอบคุณมากครับผมได้ครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเสียสละนะครับ ทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับยังมีเวลามาสมัครได้ตั้งแต่ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 23 นะครับตั้งแต่เวลา 8:30 นจนถึง 4:30 นนะครับวันที่ 23 เป็นวันรับสมัครวันสุดท้ายนะครับก็ขอเชิญชวนผู้ที่จะทำงานเสียสละเพื่อส่วนรวมเชิญนะครับ
หากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
จบข่าวประจำวัน ขอขอบคุณแสงสยามเคเบิลทีวี และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ทุกวันทาง Facebook ตราดทีวี และทาง YouTube สำหรับวันนี้ทีมข่าวตราดทีวี ลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ